แพทริค แคนเล่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สนิทกับเขาส่วนตัวแต่เราดูอุปกรณ์เขาแล้วเนี่ยเป็นคนตีโด่ง
เขาถึงหาอุปกรณ์ที่พยายามตีให้ต่ำ Titleist ออกมาใหม่เป็น TSI 3 ครับ เป็น TSI Series ก็คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นก่อน
ตกรุ่นแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนเป๊ะ
เหมือนมาก
รุ่นเดียวกันทุกอย่างก้านเดียวกันสเปคเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์กอล์ฟของแพทริค แคนเล่กันนะครับอยู่กับโปรแต๊ปซึ่งอุปกรณ์กอล์ฟของโปรในทัวร์เดี๋ยวนี้จริงๆแล้วยิ่งถ้ามีชื่อเสียงหน่อยข้อมูลหาไม่ได้ยากเท่าไหร่
ครับผม ใช่ครับ
แต่ก่อนเป็นอะไรที่เราอยากรู้มากเลยถูกไหมอยากรู้จังเลยเขาใช้ไม้อะไรเขาใช้ก้านอะไรมันน้ำหนักเท่าไหร่อะไร มันหายากมากนะสมัยก่อนอ่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้ก็คือดูตามเว็บไซต์อะไรได้เลย ตามไม่ว่าจะเป็นเว็บหรือว่า Instagram อะไรเดี๋ยวนี้ก็มีหมดละ
แพทริค แคนเล่มีความพิเศษยังไงบ้างก็ โอเคนะฝีมือโอเคใช้ได้
โอ้โหโหดเลยละครับ <laughs> ก็เป็นคนที่ชนะ The Tour Championship คนล่าสุด
แล้วก็จบปีเนี่ย เนื่องจากชนะไป3รายการด้วยก็เลยเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปีไปด้วย
ใช่ครับ ครับผม
Player of the Year ทีนี้แพทริค แคนเล่นอกจากเก่งแล้วเราคุยกันว่าเราจะดูอุปกรณ์เขาเราไปดูที่หน้า Golf Works ได้เลยนะ
Golf WRX ครับ โอเค ก็คือเริ่มจาก อันนี้จะเป็นรูปถุงรวมของเขาก่อนว่าเขาใช้อะไรบ้างนะครับ เริ่ม
สปอนเซอร์โดย Titleist
ใช่ครับ Titleist ก็คืออันดับแรกเลย Driver เขาจะใช้เป็นตัว TS3 ครับ
TS3 9.5 ทีนี้อันนี้คือข้อมูลล่าสุดณวันนี้นี่เลยเนี่ยปีฤดูกาล 2022 เลยเนี่ย
ครับ
แต่มันไม่ใช่ TS3 แล้วไม่เหรอปัจจุบันอะตัวใหม่ล่าสุดเขาอะ
ตอนนี้ใช่ครับ Titleist ออกมาใหม่เป็น TSI 3 ครับ เป็น TSI Series ก็คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นก่อน
ตกรุ่นแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่
ทำไมยังใช้
ก็ถ้าในระดับทัวร์โปรครับ ถ้า เขาถือว่าถ้าไหนยังใช้ได้ดีอยู่ แล้วรุ่นใหม่ยังไม่ดีกว่า ก็อาจจะ keep รุ่นเดิมไว้ก่อน เพื่อ performance ที่ดีที่สุดของเขา
คือมันจะมี2 step step ที่1ของใหม่ออกมาบริษัทก็อยากให้ใช้
ใช่ครับ
ชื่อว่าส่งมาให้ลองแล้ว ของใหม่ออกมาบริษัทก็ต้องการจะขายกับคนทั่วไปเพราะฉะนั้นถ้าโปรใช้มันก็
ใช่
สอดคล้องกันกับนโยบายแต่โปรเองเนี่ยโอ้กว่าจะเปลี่ยน driver ได้ ใช้เวลาพอสมควร ในการที่จะซ้อมจนกว่าจะเข้ามือ
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ต้องเชื่อว่ามันใช้งานได้ดีกว่าอันที่ใช้อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
ในกรณีนี้อาจจะยังไม่เข้ามือหรือ ยังไม่โอเคกับมันอะไรก็แล้วแต่ก็เลยยังใช้ตัว TS3 อยู่ซึ่งอยู่ตรงนี้นี่เป๊ะเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้นี่ ที่ร้านมีพอดีเลย ก็คือทั้งหัวรุ่นเดียวกัน บวกแถมก้านรุ่นเดียวกันอีก สเปคเดียวกันด้วย
ไม่ใช่แค่ก้านครับ grip ด้วยเมื่อกี้คนนี้ก่อนถ่ายครับเดินไปเปลี่ยน
<laughs>
grip ให้มันเหมือนฮะ
ก็ใช้เป็น grip Golf Pie นะครับ Tour Velvet ก็อันนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมแล้วกัน
พี่ว่าคนชอบใช้แล้วมันจับแล้วมันนุ่มมือดี
ใช่ครับ
ข้อเสียเท่าที่พี่เข้าใจคือมันก็จะสึกเร็วหน่อย
นิดหนึ่งครับใช่
ความที่มันนุ่มมันก็จะใช่ไหมตามอายุงานมันอะ
ครับ
ถ้ามันแข็งมันก็ทน <laughs> ถ้ามันนุ่มมันก็ไม่ทนเท่า
ครับ โอเค
เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนเป๊ะ
เหมือนมาก
รุ่นเดียวกันทุกอย่างก้านเดียวกันสเปคเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ จะใช้ก้านเป็น Diamana CF นะครับ 60TX ก็คือ TX เนี่ยคือย่อมาจาก Tour X ก็คือจะ น้ำหนักจะหนักกว่าตัว X หน่อยหนักประมาณ1กรัม 1-2 กรัม
อ๋อโอเคหนักไปอีกนิดนึง
ใช่ครับ
แต่ความที่มันเป็น60 Flex S ใช่ไหม
Flex TX ครับ
Flex TX เลย ถ้าคุณตีไหวเนี่ยคุณตีให้ดูหน่อยดิ
ได้ครับ
ความรู้สึกเป็นไงไม้เพราะนี่ไม่ใช่ไม้ตัวเอง
ครับ
คุณไม่ได้ใช้ไม้นี้
feel หัวไม้ดีมากเลยครับจริงๆผมอะไม่ใช่ big fan Titleist แล้วกันแต่ตั้งแต่รุ่นออกที่ TS มาเนี่ยรู้สึกทำมาดีมากตั้งแต่ TS แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น TSI เนี่ยชอบดีขึ้น
โอ้โหงามเลยแหละ ติดรอยอย่างตามสั่งด้วย
เป็นหัวที่ค่อนข้าง low spin มากๆต่อไปไม้3เขาจะใช้เป็นTitleist 915F ครับ
อันนี้เก่าไปอีกนี่
เก่าไปอีกรุ่นนี้จะ ออกมาตอนปี 2014 ครับ
โอ้จะ 8 ปีแล้ว7 ปีจะ8
อันนี้เก่า ใช่ครับ
ปีแล้ว
อันนี้หัวไม้3ต่อไป
15 องศานะ
ใช่ครับต่อไปเป็นหัวไม้7ครับ
ครับ
ก็คือ TS2 ก็คืออยู่ในเจนเดียวกับ driver เขาอยู่
อือฮึอือฮึ
ก็จะเป็น loft 21 องศาใส่ก้านเหมือน
อือฮึ
driver เลยแต่เพิ่มน้ำหนักหน่อยเป็น70 กรัม
การตัวเดียวกัน Diamana Flex TX
ใช่ครับต่อไปครับก็จะเป็นเหล็กเขาครับ ก็คือ
นี่เลย
Titleist เหมือนกัน จะเป็น AP2 718 ครับ
ตัวนี้เลยครับ
ตอนนี้ Titleist จะเป็น T100
อืม
Gen 2 ก่อนหน้านั้นก็เป็น
อือฮึ
T100 เท่ากับว่า 718 เนี่ยคือ ไป
ตกมา
3 รุ่น
3เจนแล้ว
3 เจนละ ก็ทุกวันนี้เขายังใช้รุ่นนี้อยู่
หัวไม้ก็ตกรุ่นแฟร์เวย์ก็ตก เหล็กนี่ตก3รุ่นเลยเป็นคนไม่ชอบเปลี่ยนไม้นะเนี่ย
ครับ แสดงว่ายังชอบอะไรที่รู้สึกตีเข้ามืออยู่
อืม
ซ้อมมานานแล้วยังชอบพอได้เหล็กใหม่อาจจะยังไม่ถูกใจ
อืม เพราะฉะนั้นเมื่อกี้อย่างตอนแรกเราคุยกันเราบอกฟังดูแบบเอ้ยรุ่นใหม่มาซ้อมแล้วอาจจะยังไม่เข้ามือหรือยังไม่ชอบไม่ยอมเปลี่ยนเดี๋ยวคนฟังอาจจะแบบเอ้ย ตัวใหม่ไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่ละพฤติกรรมส่วนตัวดูแล้วเป็นคนชอบอนุรักษ์ของที่ใช้ดีอยู่แล้ว
ครับ
จำเป็นเท่านั้นถึงจะต้องเปลี่ยน
ใช่
ใช่ไหมเพราะนี่ไล่มาทีละตัวเนี่ยของเก่าหมดเลย
ก้านจะใช้เป็น True Temper Dynamic Go 120 Tour Issue X100 ครับ
ก็ไม่โหดจนเกินไปนะว่าไปแล้วก็
ใช่ปกติ X100 Tour Issue เนี่ยจะหนัก 130 กรัม อันนี้เป็นก้านตัวใหม่ของ Tour Issue ก็คือจะทำน้ำหนักเบาลง 10 กรัม แต่ character คล้ายๆกันก็คือจะตี flight ต่ำ
เอ้แล้วจะก้านเนี่ยก้านไดมาน่าเนี่ย
ไดมาน่าก็ต่ำครับ ตัว CF นี่ก็ตีค่อนข้างต่ำ
โอเคงี้เราเห็นพฤติกรรมอีกอย่างแล้วครับแพทริคแคนเล่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สนิทกับเขาส่วนตัวแต่เราดูอุปกรณ์เขาแล้วเนี่ยเป็นคนตีโด่ง
เป็นคนต้องตีโด่งเกินไปแน่นอน
ใช่ไหม
เขาถึงหาอุปกรณ์ที่พยายามตีให้ต่ำลง
เพราะก้านเขาแต่ละตัวมันเป็นก้านกดต่ำหมดเลย
ใช่ โอเคครับ
โอเค
ต่อไปเป็น wedge นะครับ ก็จะเป็นเริ่มจากตัว 46 ก่อน 46 จะใช้เป็น SM7 ครับ
ปัจจุบันนี้ SM9 แล้ว
SM9 แล้วใช่ครับ อนุรักษ์ของเก่าอยู่
คือ SM9 ในที่นี้คือ SM9 ถึงมือแฟนรายการแล้วนะ คุณดูรายการอยู่อยากไปซื้อ SM9 มีให้ซื้อแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ SM9 มันต้องถึงมือเขาเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่
ถูกป่ะ
ถูกต้องครับ
แต่เขายังใช้ SM7 อยู่
ครับ ต่อไป loft 52 ก็คือ SM7 เหมือนกัน
ครับ
แต่ตัว 56 จะใช้เป็น SM8
โอเคปัจจุบันสมัยขึ้นมารุ่นหนึ่งนะฮะจากรุ่นคุณปู่มาเป็นคุณพ่อแทนประมาณนั้นนะฮะ
แล้วก็ loft 61 เขาจะเป็น SM8 Prototype
เฮ้ยไม่ค่อยเห็น61นะตัวเลขส่วนมากจะเห็น60แล้วก็ไป64นะ
60 ครับ อันนี้เขาก็ อันนี้ชื่อก็บอกอยู่ว่า Prototype ก็คือทำมาพิเศษเลย ส่วนก้านจะใช้เป็น True Temper Dynamic Go Tour Issue S300 ก็พอเป็น wedge ก็อยากได้ feel soft มาหน่อย ก็ต้องใช้เป็นพวกก้านที่ soft ลงมานิดนึง
ว่าไปคือพี่ว่าทั้งเซตของเขาสเปคเขาเนี่ยแท็บตีได้หมดเลย
ใช่ครับ
พี่เจเมื่อสมัยก่อนก็น่าจะตีได้สมัยนี้อาจจะแข็งไปหน่อยแต่ว่าสมัยก่อนก็น่าจะคือไม่ได้เป็นคนที่ตีสเปคโหดเพราะอย่างสเปคพวกลอรี่ตีไทเกอร์ตีพวกนั้นเห็นสเปคแล้วแบบฉันไม่ตีด้วยหรอกเอามาให้ลองฉันยังไม่อยากลองเลยดูแล้วแบบมันโหดเกินไปอ่ะ
ครับ โอ้โห Driver 7X อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเห็นแล้วก็แบบเหล็กเส้นปะเนี่ย
<laughs> ครับ ส่วนต่อไปครับ จะเป็นพัตเตอร์ละ ก็คือจะใช้เป็น Scotty Cameron Phantom X5
หน้าตาไงอีกฮะ
X5 อันนี้ตัวของ Patrick Cantlay เลยครับ ก็คือจะเป็น for tour use only อันนี้จะเป็น Circle T ก็คือใช้สำหรับในทัวร์เท่านั้น
คือใครเป็นแฟนคลับของ Scotty Cameron ก็พอจะนึกออกมั้งครับเวลาถ้าคุณมีไอ้พวกอย่างเงี้ย พอ Tour Use Only มันก็จะดีดขึ้นไปหน่อย มี Circle T ดีดขึ้นไปอีกไม่หน่อยอ่ะ
<laughs>
Prototype หาซื้อก็ไม่ได้อีกต่างหากต่อให้มีก็ดีดขึ้นไปอีกหน่อยนะก็นี่ก็3ดีดแล้ว3 เด้งแล้วเนี่ย
ถูก ใช่ครับ ครับ
ก็อย่างว่าครับชีวิตในทัวร์ก็ต้อง คอยแบบ
ครับ สุดท้ายก็จะเป็น ลูกกอล์ฟจะใช้เป็น Titleist Pro 1X ครับ
Pro V1X อันนี้เข้าถึงได้คุณซื้อได้เลยจบ
ครับ
Golf Price Tour เวทมีคือถ้าจะก๊อปแฟนคลับมากเลยอยาก ทำตามแพทริคแคนเล่มีสเปคค่อนข้างครบว่าไปแล้ว
ครับ
แล้วก็เข้าถึงได้เกือบหมดอาจจะมีพัตเตอร์หายากหน่อย
ใช่
แล้วก็ก้านไหม ก้าน TX หายากปะหรือมีซื้อได้
มีหาซื้อได้ครับ
โอเค ทั้งนั้นทั้งนี้หมายความว่า speed คุณต้องถึง คุณตีได้ตามนั้นแต่ของผมว่าดีไม่ดีจะยากเพราะหาไม่ได้มันในท้องตลาดไปหาซื้อที่ไหน AP2 เนี่ย
<laughs> อันนี้น่าจะเริ่มหายากแล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่
มันตกไป3 generation แล้วอ่ะมันต้องไปร้านของเก่าแล้วนะถึงจะหาซื้อได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องคิดว่าไม้ออกใหม่
ใช่ครับ <laughs>
ฉันต้องเปลี่ยน ไม้ใหม่มันต้องดีกว่าไม้เก่าแน่
ครับ
เสมอไปไม่จริง อย่างน้อยแพทริค แคนเล่เป็นหนึ่งในคนที่พิสูจน์ให้เห็นเรื่องนี้ว่าเขาชินแล้วเขาคุมได้แล้ว เขายังไม่เปลี่ยนด้วยซ้ำ
ครับ
นี่ไม่มีปัจจุบันสักอันเลยนะเนี่ยตายแล้วผมสงสารไททลิสมากเลยเนี่ย
ยังไม่มีเลยใน <laughs> ใน
present
ถุงนี้แทบไม่มีเลยครับอาจจะมีเป็นลูกกอล์ฟอาจจะใช้เป็นปีใหม่ปี
โอเค
2021
Pro V1 Pro V1 X ใครใช้รุ่นไหนใช้ X หรือใช้ธรรมดา
ตอนนี้ผมใช้ X ครับ
ใช้ X
Pro 1X
โอเคแต่มันมีที่วางตลาดตัวใหม่
ในถ้าในอเมริกาคิดว่ามีวางขายแต่ในไทยคิดว่าอาจจะยังไม่มีก็คือจะเป็นรุ่น Pro 1 X Left Dash
Left dash
ครับ
แปลว่าอะไร left dash
ก็คือจะมีขีดอยู่คำหน้า Pro V1 X
เออ
ขีดทางซ้าย
อ๋อโอเคก็คือมีอีกขีด dash เนี่ยแต่อยู่ทางซ้าย
ครับ ใช่ รุ่นนี้จะทำมา low spin พิเศษ จะตี driver ได้ไกลขึ้น
แต่ในท้องตลาดยังบ้านเรายังไม่เห็น
ใช่ครับ
ไปหากันเอาเองนะครับใครอยากลองของนะครับ
ครับ
เอาละครับก็เพื่อจะได้รู้จักกับแพทริค แคนเล่ในมิติของอุปกรณ์เขามากยิ่งขึ้นขอบคุณโปรแต๊ปมากนะครับ
ครับผม
มาไม่ใช่แค่เอาบางอย่างมาให้ดูหลายอย่างเลยโดยเฉพาะยิ่งตัวนี้ที่สเปคเป๊ะมากเลยเดี๋ยวพอคัดแล้วเดี๋ยวผมจะลองตีดู
<laughs> ได้ครับ
นะแต่ผมไม่อยากตีออกกล้องเท่าไหร่ผมว่าจะตีเหลือ180หลาอะไรเงี้ย
<laughs>
ท็อปเห็น สั้น แข็งว่ะ